หลายคนถามว่าต้องใส่แหวนนิ้วไหนคะครูเอ้ยต้องใส่แหวนฝั่งไหนทุกคนคะเอาจริงๆแล้วใส่ฝั่งไหนก็ได้นะคะแหวนใส่ฝั่งไหนก็ได้แต่ให้ใส่ได้ห้ามขาดเลยคือนิ้วชี้กับนิ้วคือห้ามขาดเลยคือนิ้วชี้ถ้าสมมติคุณใส่นิ้วชี้คุณต้องใส่นิ้วกลางเพื่อไม่ให้เงินรั่วไหลนะคะถ้าคุณจะใส่นิ้วนางคุณก็ต้องใส่ควบกับนิ้วกลางแต่นิ้วชี้คุณก็หายไปถูกไหมเพราะจริงๆถ้าคนที่ทำอะไรสำเร็จอะค่ะต้องมีแหวนนิ้วชี้บ่งบอกถึงการทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเหมือนเราเป็นผู้นำหรือทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สีส้มออร่ามากใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นครูค่ะจะใส่แหวนนะนิ้วชี้ก่อนนะคะใส่แหวนนิ้วชี้ ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ใส่นิ้วกลางนะคะใส่นิ้วกลางเสร็จแล้วก็ใส่ นิ้วนาง <laughs> ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่จีน่าขอบคุณน้องอูนะคะนี่ค่ะเห็นไหมครูก็จะใส่แหวนประมาณนี้ นี่ค่ะนะคะทุกวันก็จะใส่แบบนี้เพราะว่าทุกคน ทำไมเขาต้องใส่ถ้าจะใส่นิ้วชี้ต้องใส่นิ้วกลางด้วยเพราะว่าเขาห้ามมีรูนะคะเขาห้ามมีรูเขาให้ใส่เพื่อป้องกันเงินรั่วไหลนะคะเพื่อป้องกันเงินรั่วไหลเราจึงต้องใส่แหวน2นิ้วแต่ถ้าเราใส่นิ้วกลางเพราะเป็นแหวนมั่นนะคะ เราก็ต้องใส่นิ้วกลางด้วยเพื่อไม่ให้เงินรั่วไหลแล้วยิ่งเป็นแหวนมั่นด้วยเพื่อไม่ให้สามีนอกใจค่ะทุกคนนะคะเขาจึงนิยมใส่แหวน2นิ้วเพื่อไม่ให้มีรูโอเคนะแต่ถ้าหากว่าเราทำงานออนไลน์เราทำงานเรา เหมือนทำงานแล้วอยากประสบความสำเร็จอยากให้คนเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจอยากให้คนแบบอะไรเราอะค่ะให้เราใส่2นิ้วชี้แบบนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแหวนมั่นด้วยแหวนแต่งงานด้วยก็ใส่3นิ้วแบบครูนะคะเนี่ยค่ะใส่แหวนแต่งงานใส่นิ้วกลางแล้วก็ใส่แบบนี้นะคะแบบนี้คือสามีก็จะไม่ไปไหน นะคะ เป็นความเชื่อนะแอบบอกนะคะสามีไม่รั่วไหลเงินไม่รั่วไหลโอเค สามีไม่รั่วไปไหนนะคะ โอเคไหมใครที่สามีรั่วไหลนะคุณต้องใส่นิ้วกลางช่วยไม่ให้มีรูแล้วใครที่เงินรั่วไหลนะคุณก็ต้องใส่แบบอย่างนี้2นิ้วแบบนี้นะคะไม่ให้มีรูแบบนี้โอเคไหม นี่เอามาบอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการใส่เครื่องประดับ